สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัชตา อินทั่วม.103 เลขที่ 17 วันนี้จะมานำเสนอพี่สอนน้องเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับ นำเสนอส่งอาจารย์อัญวดี วารีวนิชครับ สมการเป็นประโยคที่แสดงการเท่ากันของจำนวน โดยมีสัญลักษณ์เท่ากับ บอกการเท่ากัน สมการมีตัวแปรหรือไม่มีตัวแปรก็ได้ครับ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว คือสมการที่มีตัวแปรตัวเดียวเขียนอยู่ในโจทย์ครับ สมบัติการเท่ากันจำนวนจริงมีสมบัติเกี่ยวกับการเท่ากันอยู่ 5 ข้อดังนี้ สมบัติการสะท้อน a เท่ากับ a เสมอ สมบัติการสมมาตรถ้า a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a สมบัติการถ่ายทอดถ้า a เท่ากับ b และ b เท่ากับ c แล้ว a จะเท่ากับ c สมบัติการบวกด้วยตัวเท่า ถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c เท่ากับ b บวก c สมบัติการคูณด้วยตัวเท่า ถ้า a เท่ากับ b แล้ว a คูณ c เท่ากับ b คูณ c ต่อไปเข้าสู่ช่วงทำโจทย์นะครับ โจทย์ข้อแรกนะครับ x ลบ7เท่ากับ15ให้เรานำลบ7นะครับย้ายข้างไปฝั่งตรงข้ามจะกลายเป็น x เท่ากับ15บวก7นะครับ x ก็จะมีค่าเท่ากับ22ครับ มาที่โจทย์ข้อต่อไปครับ 4x บวก6เท่ากับ26ให้เรานำบวก6นะครับย้ายไปฝั่งตรงข้ามจะเท่ากับ 4x เท่ากับ26ลบ6ครับ จากนั้น 4x ก็จะเท่ากับ20ครับ ต่อไปเราจะย้ายจาก4ที่คูณกับ x อยู่ย้ายไปฝั่งตรงข้ามครับ4ก็จะกลายเป็นหารนะครับ จะเอา x เท่ากับ20หาร4นะครับ x ก็จะเท่ากับ5ครับ มาที่โจทย์ข้อต่อไปครับ2วงเล็บ x ลบ4บวก3เท่ากับ11ครับ ให้เรานำ2คูณในวงเล็บ จะได้เท่ากับ 2x ลบ8บวก3เท่ากับ11ครับ ต่อไปครับ เราจะย้าย3ที่บวกอยู่ย้ายไปฝั่งตรงข้าม จะกลายเป็น 2x ลบ8เท่ากับ11ลบ3ครับ เราก็จะได้ว่า 2x ลบ8เท่ากับ8ครับ ต่อมาเราจะย้าย8ที่ลบกับ 2x อยู่ย้ายไปฝั่งตรงข้ามครับลบ8ก็จะกลายเป็น 2x เท่ากับ8บวก8ครับ จะได้คำตอบเท่ากับ 2x เท่ากับ16ครับ ต่อมาให้เราย้าย2ที่คูณอยู่กับ x ย้ายไปฝั่งตรงข้ามครับจะกลายเป็น x เท่ากับ16หาร2ครับ x ก็จะมีค่าเท่ากับ8ครับ 4นะครับ โจทย์คือ3คูณ x ลบ2ส่วน5ลบ10เอ้ยลบ x ส่วน10เท่ากับ1เราต้องนำ10คูณทั้งสมการนะครับ เพราะถ้านำ10คูณทั้งสมการแล้วเราจะสามารถตัดได้ครับ10คูณ3วงเล็บ x ลบ2ส่วน5ลบ10คูณ x ส่วน10เท่ากับ10คูณ1ครับ เราเอา5ตรงนี้ครับ ตัดกับ10ตรงนี้ได้2นะครับ ตรงนี้ตัดกัน ตัดหมดนะครับ ตรงนี้ก็คูณกันนะครับ ตรงนี้คูณกัน โอเค ต่อไปครับ ตรงนี้เราก็นำ2นะครับ มาคูณกับ3ก็จะได้6วงเล็บ x ลบ2นะครับ ลบกับ x เท่ากับ10ต่อไปครับ เราจะกระจาย6เข้าไปในวงเล็บ ก็จะได้เป็น 6x ลบ6คูณ2นะครับ ได้12ลบกับ x เท่ากับ10ต่อไปครับ เราจะย้ายลบ x ตรงนี้นะครับ ย้ายมาไว้ข้างหลังข้างหน้าลบ12นะครับ ก็จะได้เป็น 6x ลบกับ x นะครับ แล้วก็ลบกับ12เท่ากับ10แล้วเราก็จะย้ายลบ12ตรงนี้นะครับ ย้ายมาบวกฝั่งนี้ กลายเป็น 6x ลบ x เท่ากับ10บวก12ครับ จะได้เป็น 6x ลบ x เท่ากับ22ครับ ต่อไปครับ ก็จะเหลือ 6x ลบ x ใช่ไหมครับ ลบกันก็จะเหลือ 5x เท่ากับ22หา x เดียวครับ เราจะย้าย5ฝั่งนี้ครับ ย้ายมาไว้ฝั่งนี้โดยการนำไปหารครับ22ส่วน5ครับ เราจะไม่ทำเป็นทศนิยมนะครับ เพราะเศษส่วนกับทศนิยมค่าเท่ากันครับ